สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวแม็คอีสานบ้านนา channel ครับ วันนี้พามา ยิงหนูป่าอ้อยเช่นเคยครับพี่น้อง ฮอยเก่าเขาครับ มาอ่อยฮอยเก่าเขาน่าจะเป็นฮอยเก่าที่ว่าเฮ็ดโดนแล้วครับพี่น้องเนาะ เป็นหยังคือว่าเฮ็ดโดนครับก็ถางทางจน ยอดอ้อยมันขึ้นแล้วครับนี่ครับก็เลยว่าน่าจะโดนแล้วครับ นี่ครับพานดมครับผม นี่โอเคครับ
สักเข็นแล้ว
ครับอันนี้ครับผมนี่วันนี้มาสามคนครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ้งฮอยเก่าเขาครับว่าสิมีแต้มบ่ครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งหมายเขาอ้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นกองเขาครับเรืองๆครับ ระยะประมาณ สองเมตรห้าสิบครับพี่น้อง นี่ครับ เลือกมองที่เขาเลือกอ้อยนะครับจะเป็นทางมันจะเป็นทางที่ว่าทางแลนนะครับเห็นเห็นช่องแลนเห็นช่อง กัดอ้อยนะครับ เขาก็เลยอ้อยไว้นะครับ นี่ครับได้เบื้องมองนี้ครับ นี่เป็นขี่เกาครับนี่ ฮอยเกาเขานี่ เห็ดไม้ไว้ครับ แต่ว่าไกลกันกับกองนี้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งกองนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้องกองนี้กันอยู่ประมาณสองเมตรครับ นี่ครับเป็นพี่น้องเป็นทางที่มันแล่นหากินข้างๆแล้วครับ เอาไว้ไว้ครับระยะสองเมตรครับพี่น้อง กะเฮ็ดไว้ช่องน้อยๆครับ เนาะเฮ็ดไว้ช่องน้อยๆเห็นแต่กองเขาครับแล้วก็ ตบข้างล่างให้มันบังโตเฮานะครับพี่น้องเวลาเฮาเปิดไฟแห้งไฟหยังเสียครับไฟคอยเสียครับ มันจังสิบ่ตื่นนะครับพี่น้อง โอเคครับพายเบิ่งกองต่อไปครับ
แลม
แหลมแหลม นี่ครับอีกกองหนึ่งครับพี่น้องมุมนี้ครับ นี่ครับตรงลังเคลียร์ทางครับ กองเขาเรียบร้อยครับพี่น้อง
ลงเงานี่เลยเละบุญเตะบุญ
ข้างนอกนี่นะ
อืม ที่ไปทาง
อันนี้จะเป็นทางเลยครับอันนี้เป็นทางถนนใหญ่ครับ นี่อยู่เป่าไอ้ข้างทางครับ นี่ครับระยะนี้ครับประมาณสามเมตรครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นขี้เก่าครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันจะมีหล่องเรียนนะครับหล่องเรียนไปนี่ครับ แล้วข้างในครับจะมีทาง อีกครับแล้วก็ห้อยหากินห้อยหยังครับ กะกองไว้เลยนะครับเนาะนะครับ มีห้อยกินหอยห้อยหยังมันนั่นครับคล้ายๆห้องคล้ายๆมองมองนางมันนะครับ เนาะ เลือกมองมอเหมือนมองนางมันครับพี่น้อง โอเคครับติดตามครับผม เดี๋ยวพี่น้องพามาเบิ่ง เหยื่ออ้อยเฮาครับ นี่ครับ เป็น เหยื่อบ้านๆครับพี่น้อง
ขี้แมวขี้แมวขี้หมา
ห้ำอ่อน
ผสมกันหมด
ห้ำแก่ครับผสมแกบกับข้าวเปลือกครับบ่มีอย่างไรครับพี่น้องซ้ำนี้ครับ เหยื่อบ้านๆครับ
เห็นบ่เห็นบ่
นี่ครับระยะสามเมตรครับ เห็นอยู่
โอเค
เห็นอยู่เดี๋ยวตบตรงนี้ลงนิดหนึ่ง เออนั่นแหละ อ่ะ โอเคประมาณนี้ครับพี่น้องโอเคครับ รอรับชม รอลุ้นไปนำกันครับผม ครับ ว่าจะมีตัวบอขึ้นนี้ครับ ครับพี่น้อง พามาเบิ่งโคยครับ โคยมันโคยมัน นี่ครับพี่น้อง โคยมันนะครับ อาณาจักรมันนะครับครับพี่น้อง อาณาจักรมันเดือดเท่ครับ นี่ห้อยเขากองเขาครับเป็นขี่เกา ทางแลนช่องนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ทางแลน แล้วก็มามองนี้ครับ หูออกครับพี่น้อง นี่ครับ หูมันออกครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องเราลุ้นครับคืนนี้ครับว่าจะเห็นตัวบ่ครับผม ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ่าวแม็กน้ำครับผม เจอกันคืนนี้ครับผม ครับพี่น้องไหนไปเบิ่งหนูรอบแรกกันครับ ระดมไปปลาพูนก่อนครับพี่น้องปลาหน่อยนะครับแล้วออกมาปลาหนีครับ เดี๋ยวเราจะเขาอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง นะครับพอดีเห็ดสองฝั่งครับพี่น้อง โอเคครับผมไปลุ้นกันครับว่าสิพอหนูบ่ครับสำหรับหมายนี้ครับพี่น้อง ติดตามครับผม ครับพี่น้อง รอบแรกเขาบ่เห็นจักตัวเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งดมครับว่าดมกลับมาสิเห็นบ่นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับ รอชมครับพี่น้องติดตามครับ
มีเสียง
ครับพี่น้องดมมาแล้วครับ เห็นไหม
ปิดตัวนึง
ยิงพิษ ตัวใหญ่ไหม
อืม ใช่อยู่
โอ้เสียดายพี่น้องยิงผิดเลยครับ
มีเสียงหลายบ่
เราเบิ่งรอบสองครับพี่น้องเราเบิ่งรอบสองครับผม
เสียงหลายไหม
เดี๋ยวพันใหญ่เสือกับพันใหญ่พันใหญ่นอนรอนะครับผม
มีมีเสียง
สองคนครับ
พอดีเลย
ใหญ่ซะเหลือเกินครับพี่น้องโอเคครับ
ปลาเล็กนะ
รอชมครับพี่น้อง
ทั้งหมดเลยนะ
ไม่กล้าเดินเงียบ
<laughs> ครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งแต้มครับนั่งเต็มกองเขาเลยครับนี่ กระดมได้มาตัวหนึ่งครับนี่ ขี่เกาครับพี่น้องดีตัดสินใจมาเบิ่งขี่เกาครับ อู้นางจุดปูอยู่ตอนแรกคิดว่า บ่แม่นหนูครับเห็นแต่เท่าๆครับพี่น้อง ว่ามันกองเขา เห็นตาปุ๊บสแลกจึกเลยครับพี่น้องเอ้ย โอเคครับติดตามครับผม อู้ครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับบักไงเลยครับพี่น้องเอ้ย ดูเบิ่ง แขนทอแขนไปครับพี่น้องเอ้ย อู้นั่งเต็มกองเขาเลยพี่น้องเลย กองเขาไอ้ตัวนี้ครับ นี่ สามเมตรครับพี่น้อง อู้ สุดยอดเลยครับพี่น้องแต้มที่สองของเราครับมันๆครับผมติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์น้องครับผม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันน้ำเด้อครับเด้อ พี่น้อง โอเคครับติดตามต่อไปครับผม
มาไปมาไม่ได้แต่ <laughs> ปลาเก่า
ป่านี้มีตัวเดียว ได้ตัวเดียว อย่างน้อยก็ไม่ฟาวนะครับ
ครับพี่น้องผลงานสำหรับมื้อนี้ครับ ย่างอยู่สองรอบครับ อืมได้อยู่ สองสี่หกโอ้แต่ว่าใส่ไงครับพี่น้องมีแต่ใส่ไงครับ ได้น้อยแต่เน้นคุณภาพครับ
คนงานก็คือเฝ้า
คนยางมันขึ้นไปยิ่งครับผม
เรียกว่า
คนยางสองรอบยิ่งคนละสองตัว <laughs> โอ้ยน้องครับน้อง หนูไก่ออกครับพี่น้องกัดต้นอ้อยโกกากโกกากอยู่ครับ
แม่นบ่
แมนแมนกัดโอ้กัดกัดกันเนี่ยนะครับแต่ว่าเขากองเขาครับพี่น้อง สูตรเก่า
เบื่อเขาแล้ว
อืม ก็ได้มีสูตรเด็ดเด็ดแนะนำมาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับนี่
เดี๋ยวจะมาลอง เฮ้ยพี่น้องเราพี่นี่ฝากไว้สำนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กกันด้วยครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ผ่านดมยกโป่งเลยครับ